สวัสดีครับผู้ปกครองและเด็กๆทุกท่านนะครับอ่านะครับวันนี้นะครับครูกบก็จะมา ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆนะครับและผู้ปกครองนะครับในสัปดาห์ของวิทยาศาสตร์นะครับที่ทางโรงเรียนได้จัดทำขึ้นนะครับส่วนสำหรับของน้องอนุบาลนะครับเราก็จะมีกิจกรรม บ้านวิทยาศาสตร์น้อยนะครับนะครับวันนี้ครูกบก็จะมาทำการทดลองให้เด็กๆได้ได้ดูและได้ทำการทดลองไปพร้อมกันนะครับกิจกรรมที่หนึ่งนะครับมีชื่อว่ากิจกรรมขวดบุบเองและลูกโป่งพองโตนะครับแค่ชื่อกิจกรรมก็ยาวๆนะครับแต่รับรองถ้าเด็กๆได้ลงมือทำนะครับได้ลงมือปฏิบัติเด็กๆก็จะรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์นะครับเป็นเรื่องที่สนุกนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวครูกบจะ บอกวิธีนะครับในการ ทำกิจกรรมเลยนะครับขั้นแรกนะครับวัสดุอุปกรณ์นะลูกนะเอาง่ายๆเลยที่บ้านเรามีแน่นอนขวดน้ำลูกขวดน้ำพลาสติกนะครับครูกบอาจจะไปไวหน่อยนะครับขวดน้ำพลาสติกนะครับอ่าสองขวดสองขวดนะครับอ่าสองขวดเลยลูก อ่าเห็นเห็นเลยนะครับอ่านะครับจะขวดเล็กขวดใหญ่ครูกบไม่ซีเรียสนะลูกนะขอให้เป็นขวดพลาสติกไม่ใช่ไม่ใช่ขวดแก้วนะครับสองก็คือน้ำลูกน้ำเปล่าของเราเนี่ยที่เราไว้ดื่มนะครับดื่มกินเนี่ยน้ำประปาก็ได้ลูกนะแค่นี้เองและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้พระเอกของเราคือน้ำร้อนลูกนะครับน้ำร้อนตอนนี้ครูกบกำลังต้มอยู่นะครับอ่าเห็นไหมลูก อ่าน้ำร้อนนะครับกาน้ำร้อนนะครับอ่านะครับโอเคนะครับเมื่อ เรามีวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วนะครับอ่าวิธีทดลองนะลูกนะมองเห็นไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวครูจะเลื่อนให้อ่ะ ขออนุญาตนะครับอ่าอันนี้ขวดที่หนึ่งครูจะครูกบจะใส่น้ำเย็นนะลูกนะก็คือน้ำประปาของเราเนี่ยแหละเด็กๆหาได้นะครับ เออใส่ลงไปเลยลูกอ่าไม่ต้องกลัวนะแล้วลองสังเกตลูก น้ำสีของน้ำเป็นสีอะไรลูกตอบได้ไหมอ่าเก่งมากกลิ่นมีไหมลูกมีกลิ่นไหมน้ำอ่า ดมได้ลูกนะครับดมได้นะครับ อ่าครูใส่ครึ่งขวดนะครับ ก็คือน้ำบ้านๆของเราธรรมดาปึ๊บครูก็อาจจะเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าวิดีโอมันอัดได้ห้านาทีนะครับแต่ถ้าเด็กๆไม่ทันยังไงก็ บนดูได้นะครับอ่าอันนี้คือน้ำธรรมดานะลูกนะต่อไปครูกบจะใส่น้ำร้อนละนะครับ อ่าใส่น้ำร้อนแต่อันนี้น้ำร้อนนะครับถ้าสำหรับ เด็กอนุบาลหนึ่งนะครับรบกวนผู้ปกครองนะครับช่วยดูแลตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายจากความร้อนได้นะครับ อ่าผมกดเลยปึ๊บ อ่า โอเคประมาณนี้พอๆกันลูกอ่ะ เราก็ปิดฝาให้แน่นอ่า ปิดฝาลูกเขย่านะครับเขย่า อ่าเขย่าลูกเขย่าให้ความร้อนนะครับอันนี้ก็เขย่าน้ำเย็น นะครับสุดท้ายนะครับเปิดฝาลูกอ่าเปิดฝาน้ำเย็นปึ๊บ นะครับอันนี้เปิดฝาน้ำร้อน เทน้ำออกครูจะเทน้ำร้อนก่อนนะ นะครับอ่าเด็กๆดู นะครับ เห็นไหมลูกปิดฝาเหมือนเดิมเป็นไงครับ จากเมื่อกี้พองๆกลมๆเริ่มมีเสียงแล้วใช่ไหม อ่าเห็นนะอันนี้ครูจะเทน้ำน้ำเย็นออกนะ อ่าเห็นไหมลูก ขวดเริ่มเป็นยังไงครับลักษณะของขวดเริ่มแบนเริ่มบี้แล้วใช่ไหมลูกอันนี้คือส่วนของน้ำร้อนนะลูกนะเห็นไหมหนูจะได้ยินเสียงตลอดเลยดังแป๊ะแป๊ะ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะเห็นไหมลูกจากเมื่อกี้ขวดกลมๆเนี่ยลูกเห็นไหม กลายเป็นขวดแบนๆเลยนะครับ อ่านะครับ อ่าตรงนี้นะครับ คนไหนสงสัยยกมือขึ้นนะครับ หรือว่าจะลองทำพร้อมกับครูกบก็ได้ถ้าสงสัยเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะ ไลน์มาหาครูกบนะหรือจะให้ผู้ปกครองนะครับ ไลน์มาหาครูกบก็ได้เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะครูกบนะครับอ่าครูกบจะอธิบาย ให้ให้ให้ทราบนะครับแต่ว่าคลิปยังไม่จบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวครูจะตัดจบไปแค่แค่กิจกรรมนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วครูกบจะอธิบายว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับเด็กๆลองทำดูนะครับแล้วถ้าสงสัยยังไงนะครับไม่ต้องเก็บไว้นะครับเดี๋ยวถามได้เลยนะครับโดยเฉพาะเวลามาเรียนนะถามได้เลยลูกนะตอนมาเรียนเนี่ยแยกกันทำเลยนะเออนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ลองทำดูนะลูกนะเดี๋ยวเราเจอคลิปที่สองนะครับ อ่านะครับมาเจอนะครับกิจกรรมที่สองเลยนะลูกนะอ่าเมื่อกี้เป็นไงลูกขวดบุบไปแล้วนะครับบุบไปแล้วเนี่ยเห็นไหมลูกโอ้โหจากกลมๆแบนแต่แต่เลยนะครับนะครับอ่ากิจกรรมที่สองลูกไม่เสียเวลานะครับชื่อว่านะครับลูกโป่งพองโตนะลูกนะอ่ามันก็จะเกี่ยวกับเรื่องเมื่อกี้เลยลูกนะครับแน่นอนนะครับจากเมื่อกี้ขวดพลาสติกใช่ไหมลูกในแถวบ้านเรานะครับมีง่ายๆนะครับโอ้หาง่ายๆนี่คือขวดแก้วนะลูกนะอันนี้ขวดซุกี้อ่าครูทิ้งน้ำซุกี้เลย เพื่อมาทำการทดลองนี้โดยเฉพาะ <laughs> นะครับ นะครับอันนี้ขวดโซดาลูกโซดานะครับนะครับอ่าโซดาไม่ต้องคิดเยอะลูกอันนี้คือขวดโซดานะครับนะครับนะครับอ่าเดี๋ยวครูรู้ว่าเด็กๆคิดอะไรนะครับรวมทั้งผู้ปกครองด้วยนะครับอ่านะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับในการทำการทดลองนะครับ <coughs> นะครับมีขวดแก้วนะลูกนะขวดที่หนึ่งนะครับขวดที่สองอ่าได้เห็นความแตกต่างนะครับที่สำคัญขาดไม่ได้คือน้ำร้อนลูกนะครับอ่าเอ๊ะทำไมความร้อนเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องอะไรกับลูกโป่งนะแล้วจริงๆแล้วลูกโป่งมันจะพองได้ยังไงนะครูกบใช่ไหมอ่าแน่นอนครับ <coughs> หลักการของอากาศลูกถ้าไม่มีอากาศเข้าไปในลูกโป่งลูกโป่งไม่พองแน่นอนอ่าอย่างอ่าเดี๋ยวครูจะเป่าให้ดู อ่าเห็นไหมแสดงว่าอากาศเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้น ครูอันนี้นะครูจะสวมไว้ขวดโซดา <coughs> โดยที่ขวดโซดานี้ ไม่มีน้ำนะครับครูไม่ใส่น้ำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นหรือน้ำร้อนนะครับแต่ครูจะใส่ลูกโป่งลงไป ปั๊บ นะฮะนะฮะ อ่าจะได้ชัดๆนะลูกนะ ชัดไหมอ่านี่นะอ่าครูขยับให้นะครับไม่มีน้ำจริงๆนะลูกนะอ่าครูไม่ได้เล่นกลนะครับเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์นะครับอ่าขวดที่สองเหมือนกันอ่าลองเป่านี่ลูกโป่งนะลูกนะอ่า อ่าได้เหมือนกันแต่ว่าขวดที่สองครูกบจะ ทำอะไรลูกใส่น้ำร้อนเหมือนเดิมอ่าใส่น้ำร้อนแต่ที่สำคัญ อ่า ครูจะต้อง เทน้ำออกก่อนแหม ครูกบนี่ ปึ๊บเพื่อพอมันร้อนนะครับอ่าครูกบเทน้ำครูกบมีเหยือกอีกใบหนึ่งนะครับ ปึ๊บอ่าเราเดี๋ยวครูใส่น้ำร้อนก่อนนะนี่ เด็กๆจะได้เห็น อ่า โทษทีลูกลูกโป่งหาย <laughs> เอ้า อ่านี่เอ้าใส่เหมือนเดิมนะครับขวดนี้ อ่าอันนี้นะครับอันนี้ไม่มีนะไม่มีน้ำเหมือนกันนี่ก็ไม่มีน้ำนะลูกนะแต่ว่าน้ำร้อนใส่ตรงไหนใส่ในเหยือกเลยครูกบจะใส่ในเหยือกเลยเห็นชัดๆเลย กดปึ๊บ ครูกบใจร้อนนะครูกบเทเลยดีกว่า เด็กๆจะได้เห็นชัดๆ อ้าวใส่มาแต่ถ้าเป็นเด็กๆนะครับอย่าไอ้ตรงนี้นะครับอย่า อย่าได้ทดลองนะลูกนะให้ผู้ปกครองนะครับเพราะว่าที่ครูกบทำได้เพราะครูกบโตแล้วนะครับแล้วครูก็ ใส่ลงไป แช่ไว้ แช่ไว้ แล้วก็จงลอยจงลอย จงลอย จงลอยแต่ เป็นไงงงซะสิเอ๊ะทำไมลูกโป่งพองได้ล่ะครูกบแหม อันนี้นะครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับต้องลองลองทำดูนะลูกนะต้องลองทำนะครับถ้าเด็กๆได้ทำนะครับถามว่าแล้วขวดนี้ มันมันทำไมมันไม่มีมันไม่พองอ่ะครูกบอ่านะครับถ้าเด็กๆลงไปจุ่มในน้ำเย็นนะครับเด็กๆคิดว่ามันพองหรือเปล่าอ่าอันนี้ครูกบให้เป็นการบ้านนะครับถ้าจุ่มในน้ำเย็น นะครับเด็กๆคิดว่า ลูกโป่งจะพองเหมือนแบบนี้ไหมเห็นไหม นะครับอ่านะครับ <coughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปครูจะมาสรุปว่าทำไมขวดมันถึงบุบ นะครับและทำไมลูกโป่งมันถึงพอง โอเคไหมครับอ่าเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะครับ อ่านะครับ ต่อจากกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมที่ครูกบได้ทำการทดลองให้เมื่อกี้นะครับนะครับ เด็กๆก็จะเห็นได้ว่า เอ๊ะทำไมขวดมันบุบเองนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็ยังบุบอยู่นะลูกเนาะ นะทำไมลูกโป่งมันพองเองได้นะครับ อ่า แล้วถ้าครูออกจาก ในน้ำร้อนมันพองเองหรือเปล่านะครับ อ่า นะครับ อ่า นี่เอาออกมาเห็นเห็นเลยลูก อ่า ก็ยังพองอยู่เห็นไหมอ่า แต่ขวดที่ครูกบใส่น้ำน้ำเย็นนะครับ อ่า ก็ยังปกเป็นปกติเห็นไหม อันนี้ขวดบุบเอง อันนี้ลูกโป่งพองโต อ่า นะครับ ถามว่าทำไมมันเป็นเช่นนั้นลูกนะครับ หลักการของวิทยาศาสตร์นะลูกนะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับ ขยายตัวและอากาศเย็นหดตัวนะครับ อากาศร้อนจะเคลื่อนที่ทำให้มีแรงดัน อ่า เนี่ยตรงเนี้ยอากาศร้อนมันทำให้มีแรงดันนะครับ อากาศมาก เมื่อมันมีแรงดันนะลูก ก็เหมือนที่ครูกบเป่านั่นแหละเป็นอากาศ นะครับ ก็คือแรงดันของอากาศนั่นเอง แต่ถ้าอากาศเย็นมันเคลื่อนที่ช้า มันก็จะทำให้ แรงดันอากาศลดลง ก็คือไม่มีแรงดัน เมื่อไม่มีแรงดันนะลูกนะ มันก็ ไม่พองเหมือนขวดนะครับ มันสามารถแรงดันนะครับ พอมันออกไปมันก็หดตัวนะครับ อันนี้คือนะครับ จะเป็นเรื่องของอากาศนะครับนะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เด็กๆต้องไปต่อยอดนะครับ ถ้าอยากรู้ต้องลองทำนะครับ ไม่จำกัดเฉพาะเด็กๆนะครับ ผู้ปกครองทุกท่านก็สามารถทดลองและร่วมสนุกไปกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยกับเด็กๆนะครับนะครับ ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับสำหรับกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยยังไม่จบนะครับ ก็ยังมีคุณครูอีกหลายท่านนะครับนะครับ หลายอีกอีกสามท่านนะครับ ที่จะมา ให้เด็กๆได้เรียนรู้กิจกรรมสนุกๆนะครับสำหรับกิจกรรมลูกโป่งพองโตและขวดบุบเองได้นะครับ ก็ ครูกบก็จะขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเด็กๆได้ทดลองแล้ว <coughs> ได้ทำกับผู้ปกครองแล้วนะครับ เด็กๆสามารถที่จะส่งคลิปนะครับ ส่งคลิปหรือส่งรูปภาพนะครับ มาให้ทางกลุ่มไลน์นะครับ กลุ่มไลน์ของเรานะครับ เพื่อที่ว่าครูกบจะได้เก็บเป็น เก็บเป็นเอกสาร เก็บเป็นรูปถ่ายนะครับ เพื่อที่ครูกบจะได้ประเมินให้เด็กๆนะครับ ในเรื่องของบ้านวิทยาศาสตร์น้อยนะครับนะครับ เราจะได้ไปต่อยอดกันในระดับชั้นอนุบาลสองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณผู้ปกครองและเด็กๆทุกท่านนะครับ